วันนี้นุ้ยนัดลูกค้ามารับต้นกล้าที่สวนค่ะและเมื่อเช้านุ้ยก็เพิ่งเก็บผักไปนะคะสวนก็เลยไม่ค่อยสวยเลยค่ะหลังจากที่เราเก็บผักไปแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาเคลียร์สวนกันต้นกล้าชุดนี้ของลูกค้าอายุ
ค่ะ ค่ะ กัน
15 วันสวยๆเลยค่ะลูกค้าสั่งเพาะ
ค่ะ
3 ชนิดต่อ 1 ฟองน้ำเลยแยกน้องลงกล่องแบบได้ครบทุกชนิดเลยค่ะที่ทานผักอยู่แล้วก็จะเลือกยากมากๆเลยนะคะว่าจะเอาชนิดก็เลยจัดไปแบบครบทุกชนิดเลยค่ะวันนี้ชุดนี้ก็จะได้ทานประมาณหลังปีใหม่ประมาณ
เอาไป ลูกค่ะ ไหนบ้าง นี้
1 สัปดาห์ค่ะคนเข้ามาถามเยอะมากๆเลยนะคะว่าอยากให้นุ้ยเพาะต้นกล้าให้กล้ายังไม่มีส่งต่างจังหวัดนะคะต้นกล้าจะต้องสั่งผลิตแล้วก็มารับเองที่สวนแบบนี้ช่วงเวลาที่รอลูกค้าก็สั่งกาแฟทานด้วยนะน่ารักมากๆเลยจ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนุ้ยก็นำไปส่งลูกค้าถึงรถเลยค่ะนี้ปลูกผักยังไงก็งามหลายคนก็จะให้ความสำคัญในการปลูกผักมากเลยค่ะช่วงลูกค้าแวะเวียนมาที่สวนไม่ขาดสายเลยค่ะมารอบนี้ได้จิบกาแฟและผักสลัดแน่นอนค่ะทุกคนใหม่นี้นุ้ย
หลายค่ะ ตอนนี้ต้น ขา ช่วงค่ะ นะคะ เสร็จ ช่วงค่ะ หลาย นี้ ค่ะ ปีมัน
standby รออยู่ที่สวนนะคะใครอยากมาชมฟาร์มฮักผักอารมณ์ดียินดีต้อนรับจ้า
คะ